เอออย่างนั้นนะ
Oh, oh, oh. Oh, yeah. Oh, oh, oh.
Oh baby แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่จะไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาแค่เธอวันนี้ Oh baby baby
เสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคู่กันแต่ว่าฉันเองก็ไม่สนใจกลับผลักไสให้เธอต้องห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวาย
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่จะไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
กลับมาได้เปล่ากลับมาได้เปล่าจึงรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby ฉันคิดถึงเธอ
มีคำบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจลืมตัวทำลงไปมันก็เสียใจได้แต่มาร้องเพลงวอนให้เธอคืนมาได้ไหม
ย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหม
เธอพอจะภัยคนที่แปลงไปไม่มีเธอทำอะไรมันจะเศร้ามันก็เศร้า
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
จะได้รู้ถึงความเงียบเหงาแค่เธอวันนี้ Oh baby baby
เอาข้าวของเครื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้ารบเธอจาก memory ที่อยู่ในกล้องเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิที่
กัดแล้วชอบ
ดาเช็ดคูเข่ามันเลยลามได้ไปถึงน่องขาจะเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ใช้ส้นเท้าที่แทงหัวใจก่อนจะเอื้อนถ้อยวจี
ตอนเธอจากไปก็ทำให้ซีแต่ทำไมตอนอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้า
ก็นั่นน่ะสิ
คงจะจริงอย่างที่เธอเคยว่าเราว่าที่ข้างมีคราวแต่ที่ปากมี
หมาปัก
มีไซบีเรียนมีปอมมีเชาเชาแต่ดอกไม้ได้รู้หรือเปล่าที่หมาเห่าเพราะหมารัก
กลับมาเถอะนะขาดที่ฉันกินไม่ลงอ่ะ
เอาแต่นั่งมองแต่ชุดของเธอแก
ยกทรงมันอาจวกวนไปสักหน่อยนะใจผู้ชาย
ดูอารมณ์ร้ายปากร้ายใจร้ายแต่สุดท้าย
ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้
พูดยังไม่คิด
ให้เธอไปจากชีวิต
กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
จะได้รู้ถึงความเงียบเหงาแค่เธอวันนี้
Oh baby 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 baby
และ
ฉันคิดถึงเธอ
เชิญคุณนายก่อนนะ
เอ๊ะเป็นเฟรมใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ตรงนี้มันเวลาเขา
ใช่ใช่กำลังแก้อยู่
คออย่างนี้
เต้ก็เป็น
ต้องบอกว่าวันนี้เห็นเสน่ห์ของเฟรม
ครับ
เนอะวันนี้ผมรู้สึกว่าเฟรมมีความสุขมากกับไอการร้องกับไม่รู้เพี้ยนหรือไม่เพี้ยนได้ไม่รู้นะ แต่เห็นเพราะวันอื่นๆที่ผ่านมาก็ยังรู้สึกธรรมดามากๆเลยแต่วันนี้มันเสน่ห์มันออกอ่ะมันเริ่มเสน่ห์มันออกแล้วชอบมากที่กำลังแบบหลีๆตาอยู่พยายาม แบบเปิดตาออกมาเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่แบบจริงๆมันเห็นเลยว่าเวลาที่ร้องๆอยู่แล้วแบบตามกำลังจะหลับๆแล้วคุณพยายามที่จะ สู้กับตาคุณอะไอ้ตรงนั้นมันช็อกคนดูเหมือนกันนะที่รู้สึกเหมือนคุณกำลังแล้วคุณรู้สติแล้วคุณฮึดขึ้นมาเนี่ยมันไม่รู้นะมันโอเคเลยครับผมนะแล้วก็วิธีการนั่งเก้าอี้หรือวิธีเราต้องรู้ว่ามันมีอุปกรณ์ตรงไหนอยู่ตรงไหนอย่าไปเดินชนอย่าไปอะไรมันทั้งสิ้นเลยไม่งั้นมันเลยบอกอย่างนี้อ้าวตาแล้วกำลังแบบกำลังเพลินๆอยู่เอาตาชนไปซะแล้ว <laughs> นะครับผมเนาะครับผมแล้วเต้ก็โอเคครับผมก็แต่เพียงว่า ยังมีความรู้สึกว่าเต้ยังห่วงว่าจะยืนยังไงจะอะไรพวกนั้นนะครับผมมันเลย ต้องบอกว่าพี่เนี่ยพี่มัวแต่ดูเฟรมครับผมเพราะเวลาที่เราดูเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะยืนยังไงเราจะนั่งยังไงปุ๊บมันก็เลยแบบก็เลยไม่ได้ดูตรงนั้นสักเท่าไหร่นะครับผมสบายๆแบบเขาอะเพลงมันไอ้นี่ดีเพลงมันน่ารักดีครับผม
ครับครูเอครับ
อ๋อ
เฮ้
ครูเพลินแต่ว่าครูอยากเต้อะไม่รู้นะโทษนะ เต้จะไป ที่เกิดที่ไหนอ่ะ อย่างเงี้ยมันมีอารมณ์แบบนี้เดินออกมา
สบายใจ
ไม่ใช่แต่คือถ้าตั้งใจจะทำนะก็ทำให้มันแบบจริงๆมันดูกักๆอ่ะ
มันเป็นสไตล์เขา
เป็นสไตล์
เป็นท่าจิงโจ้ป่วย
ไม่ จิงโจ้ป่วย
ก็ยังไม่แข็งแรง
คือเกือบจะสนุกละ อีกนิดนึงแต่เพราะว่าพอเริ่มไปกลางๆเพลง ค่อยเริ่ม relax ขึ้นแล้วก็แล้วก็เริ่มสนุกขึ้น เฟรมคะไอเสียงเมื่อกี้ ตั้งใจจะบอกอะไร
ตอนต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ขอถามอยากรู้เลยอยากรู้เลย
ไอเสียงซีดอุยหรือ
เนี่ยตั้งใจจะบอกอะไร
เนื้อเพลงมันแบบมันกวนครับก็เลยแบบก็หาอะไรกวนๆใส่ลงไป ให้มันกวนถ้าก็ลองมาฟังคอมเมนต์ว่าได้ไหมอะไรยังไงมันดูเหมาะสมไหม
มันล่อแหลมมากเลยลูก มันล่อแหลมมากเลยนะแบบ
ใช่
คงต้องขึ้นทั้งฉอชิงทั้งนอนหนูอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่เต้ทำนิดเดียว
นะเพราะว่าไม่มันล่อแหลมจริงๆคือถ้าจะเล่นให้มันสนุกเนี่ยท่าทางใช้ได้นะลูกไม่ได้ใช้ไม่ได้เสียงแบบเมื่อกี้แต่ท่าทางมันต้องออกไปในลักษณะที่แบบว่าล้อเล่นและบวก แต่เมื่อกี้เนี่ยมันซีดอุยแล้วหน้าหนูไปหมดเลยอ่ะ แล้วหน้าหนูไปหมดเลย
พี่เต้ไม่ทำเป็นเพื่อน
พี่เต้ต้องทำเป็นเพื่อนว่ะ
บรรดาครูนั่งเกรงเลย
คือต้องถามถึงต้องถามว่าคิดอะไรถึงใช้เสียงแบบนี้นะถ้าอย่างนั้น
คืออย่างนี้ตอนแรกจริงๆเราต้องดีไซน์ให้สองคนเขาร้องล้อกัน ก็คือแบบว่า เฟรมออกมาแบบเนี้ยเต้ก็จะร้องแบบเนี้ย เฟรมเซียวขนาดเนี้ยเต้ก็เซียวได้ขนาดเนี้ยคือแบบมันต้องล้อกันให้คนดูรู้เลยว่าแบบ ไอ้สองคนเนี้ยมันกำลังแบบโทษกันว่าพูดไม่คิดเนี่ยจริง ๆ แกนั่นแหละที่เขาไปแกนั่นแหละ มันจะได้เป็นอารมณ์แบบนี้
แต่มันไปไม่ถึงไงมันไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ไงมันไปอีก
คือ เฟรมทำแต่เต้มันยังไม่กล้างั้นเดี๋ยวไปตกลงกันก่อน ว่าจะทำหรือไม่
ไม่ใช่ธรรมชาติ
โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
แต่บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับผม
โอเคโอเคงั้น
นะมันอันตรายไปนิดนึงลูกมันอาจจะสนุก ตรงนี้นะ แต่พอความเหมาะสมที่มันออกอากาศทั้งประเทศตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะลูกนะคือเล่นได้ถ้ามั่นใจว่าเล่นแล้วโดนแล้วมันบวก แต่เมื่อกี้เนี่ยลบเต็มเต็ม
เพราะว่าถ้าจะอยู่จะเล่นเสียงแบบนี้
นี่นั่งตัวเกรงกันเป็นแถวเลย
คือจะเล่นเสียงแบบนี้แค่อยู่แบบนั่งอย่างเงี้ย แล้วก็
มันบิ้ว
อาร์ตอาร์ตไปได้นี่อยู่มีแบบ อย่างเงี้ยคือที่พี่นายบอกแล้วไง เข้าใจเปล่า ที่พี่นายบอกไงครับผมว่าไอ้ร่างกายมันจะสื่อความหมาย แต่ถ้าเรานั่งเฉยๆแล้วแค่นี้มันก็ยังไม่อนาจาร มันไม่อนาจารแต่พอเสียงมันบอกความหมายบวกกับท่าด้วยเนี่ยมัน
ทั้งหนีบทั้งรูด
ใช่มันก็เลยเยอะเขาเรียกมันเยอะไปแต่เสียงนั้นอาจจะทำได้อาจจะเปลี่ยน
ได้เหรอ
แต่อาจจะเปลี่ยนวิธีการนั่งหรือวิธีการแบบเฮ้ยเหมือนเราเล่นๆจริงๆให้ทำเสียงซีซาได้แต่วิธีการนั่งหรือ
พอมันบวกกันแล้วมันเลยเยอะลูก
มันเยอะไงครับมันแค่เยอะแต่นั้นเอง
แต่ก็สนุกนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ถามว่าดูแล้วเป็นยังไงก็ดีกว่า คราวที่แล้วที่มันไม่ลงตัวอ้อข้อที่ น้องเต้ต้องแก้ด่วนเลยเพราะเห็นมาแล้วแก้ไม่เคยได้เลยคือการเอาไม้จ่อปาก อย่างนี้เลยทำยังไงเสียงมันก็ไม่ดีหรอก นึกออกปะคะทั้งๆที่ตอนนี้ตอนร้องเพลงตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเต้อ้าปากมากกว่าเดิมแล้วนะ เสียงเริ่มแบบมาในทิศทางที่ดีแล้วแต่บอยมันอยู่อย่างเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะคะอื่นๆก็โอเค
โปรเจกต์เสียงมากขึ้นกว่าวีคที่แล้ว
ได้ติดเครื่องเลย อย่าติดเครื่องนาน
เอามาเลย
ติดมาตั้งแต่ต้นเลย
อุ่นเครื่อง warm
warm มาตั้งแต่ก่อนขึ้นเลย
ติดเครื่องมาเลยแล้วแบบลุย จริงๆแบบเป็นโชว์ที่แบบ มันผสมผสานมันน่ารักแล้วไงแต่ว่าต้องแบบมาเลยอ่ะ
มาเลย
มาเลย
สำหรับผมนะครับก็ โดยภาพรวมอ่ะสนุก สนุกแล้วก็ ดูเพลินฟังเพลินด้วย แต่ <clears throat> นิดนึงก็คือว่า movement ทั้งคู่อ่ะมันป่วยๆทั้งคู่เลย นะ
มันแบบ
แล้วก็
ป่วย
คนนึงก็ปูคนนึงก็เอ้ย
จิงโจ้ป่วยชอบมากเลย
ของเฟรม มันถ้ามุติว่าเราปิดเสียงนะแล้วดูแต่หน้าเขาเราจะไม่รู้ว่าเพลงนี้เขาร้องอะไร ในอารมณ์ไหนใช่เพราะว่าหน้าตาเฟรมมันเหยเกมากเวลาร้อง
feel ไหน ที่บอก
จริงๆไม่เชื่อเดี๋ยวมีใครถ่ายไว้หรือเปล่ามาดู
โดนคอตึงตึ้นคอ
มันเลยกลายเป็นแบบว่า แต่อย่างของเต้เนี่ยมันจะมี feel สนุก ก็อย่างที่บอกว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องใช้ความยากในการเปล่งเสียงอ่ะ เราต้องควบคุมหน้าเราไว้หน่อย ไม่งั้นแบบมันจะรู้
เหมือนมาก
มันมีอย่างเงี้ยทั้งเพลงเลยอ่ะ ลองลดดูอ่ะแล้วลองร้องแบบอารมณ์สบายๆมันสนุกจริงแต่แบบว่าบางทีหน้าตามันเหยเกมันถมึงทึง มันเลยทำให้อารมณ์เพลงอ่ะรู้สึกแปลกๆ
ขัดแย้ง
movement มันก็ช่วยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะช่วยให้ดูแปลกๆไปครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่มันมาเติมหน้าเข้าไปอีก แต่เรื่องเสียงร้องอะไรเนี่ยชอบอารมณ์ความสนุกโดยรวมมันชอบแต่ว่าอย่าลืมอ่ะถ้าเกิดหน้าเรามันสนุกไปกับเขาด้วยเท่าๆกันมันจะดีตอนนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือนแบบว่า เฟรมตั้งใจร้องมากๆเลยอ่ะเอาจริงเอาจังร้องมากๆแต่เขาอ่ะเขาร้องชิวๆมันก็เลยแบบ ไม่เหมือนไม่ค่อยมาด้วยกันความจริงมันน่าจะเป็นอารมณ์ใกล้ๆกันหน่อย ครับเชิญแดนซ์
ขอเสริมนิด เดียวก่อนไปที่แดนซ์นะคะ
จ้ะ
อย่าคิดว่าคนฟังเขารู้จักเพลงนี้ทั้งหมดนะลูก ฉะนั้นเวลาที่เราแรปเนี่ย มันถึงมันจะ
ต้องให้รู้เรื่อง
ครูคนหนึ่งแหละไม่เคยฟังว่ามันท่อนแรปเนี่ยมันร้องว่าอะไร
ร้องให้ชัด
ถ้าเราร้องยังไม่ชัดอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่รู้เรื่อง
จับใจความได้ตรงยกทรงอะไร
ใช่ยกทรง
ชัดเลยเฮ้
นะให้มันชัดถ้อยชัดคำอีกนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ
เติมนิดนึงของเต้
ครับ
นะคะตรงที่แรปอ่ะแล้วที่เราร้อง
ดึง
มันเหมือนกับแบบว่าตอนช่วงที่เฟรมแรปอ่ะแล้วก็จะมีเต้ก็จะมีบางคำที่ร้องไปด้วยกันใช่ไหมคะ เอาให้ชัดกว่านี้
ให้ชัดกว่านี้
หมายถึงว่าด้วยภาษากายด้วยนะ
โอเคครับ
เพราะว่าเต้จะเป็นไส้เดือนกิ้งกืออยู่ตลอด จนไม่รู้ว่ามันร้องหรือยังเนี่ยเอาให้ชัด
แกว่งตลอดเวลา
นี่ผมกำลังร้องอยู่ตอนร้องก็หยุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
จิงโจ้เปื่อย
ตอนนี้เหมือนเต้เสียงโปรเจกต์ออกมาแล้วแต่เฟรมอีกนิดนึงลูก มันแบบเหมือนตอนแรก เหมือนเดิม เอามาอีกเอามาอีก
อย่ากลม
มันยังกลมไปนิดนึง
ก็ที่หน้าเหยเกนี่มันมาตั้งแต่ตอนฮู้ฮ่าตอนแรกแล้วแหละ
ใช่
พอตอนช่วงแรกก็ยับมาเลย
แล้วพอยับมันก็ลึกไง
แล้วพอแบบว่า พอร้องจบปุ๊บหน้ากลับไปเป็นอย่างเดิม <laughs> หน้าซีนไม่ต่อเนื่อง อะไรอย่างเงี้ยลูกอย่าเพิ่งทรมานตั้งแต่ต้น
ตกลงว่าเราจะร้องแบบ ล้อเลียนกันป่ะ
คงต้องเปลี่ยนเป็นนิดนึงซีดนิดนึง
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าล้อ
อะไร
ล้อ
คงต้องเปลี่ยน
หมายถึงการล้อเลียน
ไอเป็นการล้อเลียนกันน่ะ ถ้าสมมติว่าหนูตกลงว่าจะเอาแบบพี่ยังไม่รู้สึกว่าหนูร้องล้อกันอยู่นึกออกปะ
แต่ถ้าจะไม่ล้อ
ถ้าไม่ล้อก็คือไม่ล้อนึกออกปะ
แล้วแต่อันนี้แล้ว
เออ
ยังมีทางเลือกยังมีโอกาสให้เลือก
ใช่เพราะมันเป็น improvise ไม่เป็นไร
ค่ะก็เป็น improvise ของแต่ละคนไปแล้วเข้ามาพี่ว่ามัน improvise แรงแรงไปหน่อยนึงอะหมายถึงว่าเฮ้อมันใหญ่ไปหน่อย มันน่าจะมาแบบ
คำว่า improvise มันต้อง ค่อยๆขึ้นมาเลย
ของหน่อยเดียวนะคะแต่ว่าคือจะเอายังไงก็เอานึกออกปะ
อืม
แต่ไม่เอาซีด
เอาก็ได้แต่มันอันนี้ก็อาจจะคนจะเยอะไปนิดนึงแต่พี่แอบชอบ
แอบชอบ
มันฮา
โอเค
โอเค
คุณนิว
ของครูขอไปฝึกลุกๆนั่งๆกับเก้าอี้ให้ สบายตัวกว่านี้ คือบางครั้งเนี่ยเราสบายตัวแต่มันเป็นแบบนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้าน ค่ะมันเวลาเราอยู่บน stage อย่างน้อยเรื่องหลังเรื่องอะไร จะแบบมีแนวของตัวเองก็ใช่แต่ว่ามันก็ต้อง perform แล้วก็อย่างเวลาแบบสนุกเนี่ยเต้จะชัดมาก เต้จะแบบคือเต้อาจจะแบบแอบเขินตัวเองใช่ไหมคือรู้สึกว่าเก๊ๆกังๆ คือในหัวมันมีความรู้สึกนี้อยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเวลาทำปุ๊บมันก็เลยจะตกลงพื้น ทุกอย่างมันก็จะตกลงพื้นแล้วเราหลังเราค่อม มันก็เลยยิ่งตัวเราก็เลยยิ่งห่อลงไป แล้วแบบเวลาปล่อยมากมันตอนนี้มันดูเหมือนคนเมาสองคนนะที่แบบโอ้โหกำลังแบบว่าเซิร์ฟกันใหญ่เลย เมากันใหญ่เลยอะไรเงี้ย แต่ดูรวมๆมันก็น่ารักดีแต่ถ้าสามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้มันก็จะดีกว่านี้นะคะ
แล้วเป็นการเมาในบ้านพักคนชรา มันแก่ทั้งคู่อ่ะท่าเต้นมันอะแบบมันเป็นปู่กับตามา featuring กันอ่ะ
นี่เฟรมเป็นคุณตาเลยนะลูก มันปูไปแล้ว
featuring บ้านบางแค featuring โอเคคู่ต่อไปเขาอยู่ข้างนอกฮะ